เครื่องสูบหรือเปล่า อะไรอะไร
ตอนแรกว่าจะไม่ออกไปเอาแล้ว
อะไรพี่เหมียว
ร้ายนะ
อโรคยา
จะเข้าแล้วนะคะ
เอาไปดู
ได้ได้ได้ค่ะหรือว่าน้องพาเปิดกับพี่อ่าน
ได้
สี่สามสองหนึ่งคิวค่ะ
กลับเข้าสู่ My Play Lady ช่วงที่สองนะคะ ได้เวลาที่จะต้อนรับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้ Kacha เอ เอฟ แปดค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพร้อมกับเสียงชัตเตอร์ ได้ยินไหมคะทุกคนได้ยินไหม
คือเหมือนตอนนี้พนึกว่าจะอยู่ในแบบเวทีฮอลลีวูดอะไรเงี้ย
ใช่ไหมเดินเดิน
ว้าว
เออ
พรมแดงอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่คือแบบกล้องแต่ละตัวนี่มูลค่ารวมกันนี่สร้างสตูดิโอได้เลยนะคะเนี่ย
ถูกแต่เชื่อว่า
คือเยอะมากจริง
แต่เชื่อว่าเป็นชีวิตปกติของน้อง Kacha ใช่ไหมคะทุกวันได้ยินเสียงนี้
เริ่มปกติแล้วครับ
ใช่ไหม
ๆอ๋อเพราะว่าใช้เป็นเสียงริงโทนโทรศัพท์
ผ่านมาหนึ่ง ไม่ใช่ แหมตลก
คือเรียกว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่ได้ยินเสียงนี้อาจจะเริ่มแบบเฮ้ยเสียงอะไรมันเงียบๆมันหายไปเออเพื่อนหายไปไหนนะ
เพื่อนหาย เหงาเลยอะไรแบบนี้อ่ะก็
อ่ะแต่มาดูเพื่อนเรากันบ้างดีกว่านะคะเพื่อนเราเพื่อนรายการเรานะคะส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาที่เราถามไปบอกว่าของเลียนแบบแบบนี้แหละเห็นกันอยู่บ่อยๆเขาส่งอะไรกันมาบ้างนะคะเขาบอกว่าซีดีเทปหนังมากันเป็นแผงๆเลยค่ะเออบ้านเราขึ้นชื่อนะคะ
ค่ะ เยอะเยอะกว่าของจริงอะค่ะ
คือจะมีรถทับกันไปแล้วหลายรอบจับกันไปแล้วหลายรอบก็ยังมีอยู่
ไม่เป็นไรเราผลิตใหม่อย่างนี้เหรอโอ้
ผลิตใหม่ได้นะคะโอเคเขาบอกแบรนด์เนมทั้งหลายค่ะทั้งคุณหญิงคุณนายกับนักศึกษาในหิ้วกันจนแยกไม่ออกแล้วอะว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม
อืม
นะหรือว่า iPhone ค่ะมีกันมากมายไปถึงโอ้โหรุ่นกี่รุ่นแล้วนะคะมี Flash Drive ด้วยนะคะหนูเจอปลอมบ่อยๆแล้วก็แบงค์ที่ใช้กันทุกวันนี้แหละค่ะก็มีของปลอมนะบอกว่าหน้าตาคนเรานี่แหละ <laughs> แต่วงเล็บนะแต่วงเล็บว่าถ้าเกิดปลอมแล้วสวยก็ให้อภัยได้ค่ะอื
แรงอ่ะ โอเค
มคือคือแบบเหมือนพูดง่ายๆคือแบบมันเสริมเข้าไปอะไรอย่างงี้ไงแต่อันนี้แบบว่าแอบแอบแอบจิกนิดนึง
อืม จิกนิดนึงจิกนิดนึง
อยากจะมาก็ปิดก็ได้นะ
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะคะมาถามน้อง Kacha บ้างดีกว่าคิดว่าของเลียนแบบอะไรที่เราเห็นมากที่สุด
ครับ ของเลียนแบบอะไรที่เห็นมากที่สุดใช่ไหมพี่
อืม
ถ้าสำหรับผมตอนนี้น่าจะเป็นซีดีเพลง
อืม
อืม
สะเทือนใจ
สะเทือนใจคือถามศิลปินไม่ได้เลยนะ
ศิลปินจะขึ้น
เออของขึ้นทันที
มันมันขึ้น มันขึ้น ขึ้นไหมคะ
แล้วพอไปแบบเดินเดินดูอยู่เห็น
อ่า
เฮ้ย เพลงเราอุ๊ยไปรวมอยู่ในนั้นด้วย
ซื้อเลยเพราะจะได้ฟังเพลงคนอื่นด้วย
ไม่ใช่
อ๋อ
มันเราอุตส่าห์ทำงานมานะ แล้วเขาเอามาก๊อปขายกันงี้ถูกไหม
ใช่ครับ มันผมคิดว่ามันจะดูแบบเขาเรียกว่าง่ายไปหน่อย หรือแบบ
อ่าฮะ
ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย
อืม
ใช้แค่แผ่นซีดีเปล่าๆแล้วก็เอา
ใช่ แล้วเอามารวมรวมกันแล้วขาย
เขาเรียกว่าใช่เอามารวมๆกัน
อืม Kacha ก็เลยไปตัดของตรงนี้ที่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้
ใช่ครับ จริงเหรอพี่
<laughs> ล้อเล่นอ่ะ
เห็นบอกแฟนๆเรียกกันด้วยว่าทรง
หัวเหตุครับ
หัวเห็ด
ใช่ไหม
คงไม่ต้องถามว่าทำไม
โอเคโอเค คือเรียกด้วยความเอ็นดูไงทุกคน <laughs> หัวเห็ดอะไรอย่างเงี้ย
หัวเห็ดนี่เห็ดเนี่ยที่เป็น ในมาริโออะค่ะ
ใช่ไหม
ที่มาริโอตึงตึงตึง
อ่าเอาเอาใหม่อะรู้สึกเราแกล้งแขกรับเชิญเราเยอะมากแต่ได้ข่าวว่ามีอีกชื่อหนึ่งด้วยใช่ไหม
อ่ะ ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
คะ
เห็นบอกว่าตอนเด็กๆชื่อว่าโค้ก
อ๋อใช่ครับ
แล้วเป็น Kacha ได้ยังไง
เป็น Kacha ได้ไงใช่ไหมครับก็คือต้องเล่าก่อนว่าชื่อชื่อเดิมชื่อโค้กเนี่ยเป็นคุณพ่อเป็นคนตั้งให้
ค่ะ อือหือ
อืม
พออายุสักประมาณสิบเจ็ดสิบแปดคุณแม่ ก็เริ่มออกความคิดเห็นว่าใช้ชื่อพ่อมาสิบเจ็ดปีแล้ว
อ่าฮะ
อือหือ
ใช้ชื่อแม่บ้างไหมลูก
เฮ้ยเฮ้ยนี่เป็นไอเดียใหม่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะเนี่ย
อ๋อคือเหมือนแบบว่าคุณแม่ยอมให้คุณพ่อตั้งชื่อช่วงหนึ่งถึงสิบเจ็ดปี
อันนี้คืออันอัน
สิบเจ็ดเป็นต้นไปแม่ขอ
อันเหมือนสิบเจ็ดเป็นต้นไปแม่จะขอแต่ก่อนหน้านั้นผมไม่รู้คุณพ่อคุณแม่คุยกันยังไง
โอเค เออครอบครัวนี้เขาเขาน่ารักนะโอเค
น่ารักน่ารัก
ก็ก็เลยได้เปลี่ยนเป็นชื่อ Kacha ครับ
อื
ค่ะคุณแม่บอกไหมคะทำไมถึงตั้งชื่อว่า
ม
Kacha มาจากอะไรมาคาทาหรือเปล่า
ไม่ใช่
โอเค
ชื่อ Kacha ใช่ไหมครับก็มาจาก อ่าชื่อ Kacha นี่หมายถึงช้าง
อ่าฮะ
คุณแม่ก็อาจจะหมายความว่าอยากให้ทุกๆก้าวที่ก้าวไปเนี่ยมั่นคงเหมือนเหมือนช้างที่กำลังเดินอยู่
อืม
ยังดีนะโตมาแล้วผอมอ่ะ
ใช่ไหม
ทำไมครับ
เออถ้าโตมาแล้วอ้วนนี่เพื่อนล้อเลยนะชื่อ
ตัวใหญ่แล้วชื่อช้างด้วยใช่ไหม
Kacha เนี่ย
อ่ะแต่เดี๋ยวว่าคิดคิดว่าตัวเองมีอะไรที่เหมือนช้างมากที่สุดคะ
ฮะ
คิดว่าตัวเองที่มีอะไรที่เหมือนช้างมากที่สุดใช่ไหมพี่เออ ถ้าสำหรับผมผมคิดว่าน่าจะเป็น เขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวใช่ไหมช้างเวลาจะไปไหนเขาก็จะค่อยๆไปช้าๆ
อืม อืม
ค่ะ
เหมือนผมเลยครับตอนเช้าๆก็จะลุกไปห้องน้ำได้ก็จะค่อยๆลุกไปช้า
slow motion นิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ๋ออันนั้นออกแนวเต่าด้วยนะ
ๆ
ออกแนวเต่าด้วยนะคือคือตอนนี้มีมีใครกดปุ่มกล้องเผลอแล้วมันรันค้างไว้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหรือเปล่า
โอ้ชัวชัว
แถวเนี้ยค่ะ
มันยังไม่มีหยุดเลย สุดยอดมากสุดยอดมากอ่ะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวถามต่อดีกว่านะคะว่าที่บ้านมีพี่น้องกี่คนคะ
ค่ะ
อ่ามีน้องชายแท้ๆหนึ่งคนครับแล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องที่แบบสนิทกันมากๆอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กอีกสองคนก็รวมผมด้วยเป็นสี่คน
อืมก็เรียกว่ามีเด็กๆหลายคนอยู่ที่บ้าน
อืมตอนเด็กๆอือหือ
ใช่ครับแต่ก่อนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรแต่ก่อนผมชื่อโค้กใช่ไหม
อืม
ค่ะ
น้องสาวก็ชื่อเค้กอีกคนนึงก็ชื่อเคนอีกคนนึงก็ชื่อคิวแบบชื่อเรียง
อืม อ๋อ
เค้กโคเคนคิว
กันเลย
เรียกกันสี่คนอ่ะ
ใช่ครับ
เค้กโคเคนคิว
ก็ก็สนุกอีกแบบนะ
โอ้สนุกดีแล้วเป็นไงบ้างที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไรคะ
อ่าค้าขายอุปกรณ์ไฟฟ้าครับผม
อืม
ก็ตอนสมัยอยู่โคราชก็ค้าขายอุปกรณ์ไฟฟ้าพอย้ายเข้ามาจากกรุงเทพก็ยังค้าขายอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่
อือหือ อือหือแล้วตอนเด็กๆ Kacha เป็นคนยังไงได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ค้าขายของหรือเปล่า
ตอนเด็กๆเป็นคนยังไงใช่ไหมครับตอนเด็กๆผมออกแนวซนมากกว่า
ค่ะ อ่าฮะ
ก็คือแบบเขาทำงานอยู่ตอนผมเด็กๆผมก็ชวนน้องไปซนกันข้างล่างตรงที่เขา ก็เรียกว่าอะไรซื้อขายกันอยู่ประมาณนั้น
อือหือ ก็คือหลักๆคือไม่ได้ช่วยเต็มๆแต่ซน
ไม่ได้ช่วยเต็มๆครับพอ ใช่ตอนเด็กๆจะซนมากกว่าพอโตขึ้นมาได้ช่วงหนึ่งปั๊บคุณแม่จะมาพูดอะไรพูดบิ้วอะไรผมสักอย่างหนึ่ง
อือหือ
ผมลงไปช่วยงานตลอดมีพักหนึ่ง
อือหือ
อืม
ช่วงปิดเทอม
อือหือ
ขยัน
ค่ะ
ได้เทอมเดียว
ได้เทอมเดียว
อ่าฮะ
เลิก
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวแต่ว่าฟังโดยรวมก็คือเป็นเด็กดีนะก็คือเชื่อฟังถูกไหมคะ
ใช่ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเด็กที่แบบว่าดื้อแบบวัยเด็กแบบเคี้ยวมากเป็นขนาดนั้น
ถาม ถามว่าดื้อไหมก็ก็ดื้อนะครับ
อือหือ
ก็ดื้อเขาเรียกว่าอะไรดื้อแบบ นิสัยเด็กทั่วไปแต่อาจจะไม่ได้ดื้อแบบรั้นไม่ฟังอะไรเลยทั้งนั้น
อือหือ
อืมแล้วงี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสอนเทคนิคอะไรบ้างไหมคะเพราะเห็นบอกว่าไปช่วยงานคุณแม่ด้วย
อืม ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่สอนเทคนิคอะไรบ้างความจริง การที่เราลงไปช่วยงานมันเกิดจากเขาเรียกว่า สำนึกของเรามากกว่าครับเพราะว่าเราเห็นเราเห็นตั้งแต่เด็กอะคุณพ่อคุณแม่เราไม่ได้เกิดมาแล้วแบบอยู่สบายๆต้องทำงานหนักทำงานเหนื่อยอยู่แล้ว
อืม
พอเราเห็นแบบนี้มามันก็ทำให้แบบนึกย้อนกับเราทำไมเราไม่ช่วยวะ
อืม
ก็เลยทำให้เราลงไปช่วย
คือเป็นเด็กที่แบบว่าคืออยากพร้อมที่จะลงไปช่วยทำอะไรก็ได้ให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าเออสบายใจแล้วเราก็เหมือนทำตัวให้มีประโยชน์อะไรเงี้ย
มันเป็นเหมือนการช่วยเบาแรงคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
อืม
จะได้แบบไม่ต้องเหนื่อยหนักกว่าเดิม
อืม
เฮ้ยเป็นเด็กดีเป็นเด็กดีตบมือตบมือ
อืม
<laughs>
มาพูดพูดถึงเรื่องเรียนมั่งดีกว่าเห็นบอกว่ามัธยมปลายเรียนที่เป็นโรงเรียนอินเตอร์ด้วย
ครับ
British Columbia International School เป็นไง
เรียน British Columbia International School อยู่หนึ่งปีครับผมแล้วผมก็ออกมาเรียน
บ้าง อ่าฮะ
จี อี ดี ต่อเพราะช่วงนั้น
อ๋อคือเป็นศึกษานอกโรงเรียนอืม
ใช่ครับเพราะช่วงนั้นก็เริ่มมีทำงานอะไรประเภทนี้อยู่บ้าง
อือฮึ เป็นไงบ้างคะการที่เราเรียนโรงเรียนอินเตอร์แล้วเราคือเคยเรียนโรงเรียนไทยมาก่อน
อืม
เคยเรียนโรงเรียนไทยมาก่อนครับแล้วก็
ถูกไหม แล้วความแตกต่างมันเป็นยังไงบ้าง
ถามว่าแตกต่างไหมก็แตกต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าสังคมไม่ว่าจะเป็นอ่าเพื่อนๆในโรงเรียนก็จะต่างกันละ
ค่ะ อ่าฮะ
เรียนโรงเรียนอินเตอร์ก็จะเด็กอินเตอร์เยอะขึ้น
อ่าฮะ
อืม
กิจกรรมที่อ่าเราทำกันหลังเลิกเรียนก็จะไม่เหมือนกันแต่ละ
อ่าฮะ
อืม
ที่
อ่าเราทำอะไรคะตอนอยู่โรงเรียนอินเตอร์
เราทำอะไรอ่ะโอ
ตอนสมมติว่าตอนอยู่โรงเรียนประจำปกติก่อน
ค่ะ
เตะฟุตบอล
อ่าฮะ
อืม
เลิกเรียนเตะฟุตบอลผมมีซ้อมดนตรีไทยก็ไปซ้อมดนตรีไทยแต่พออยู่
พออยู่อินเตอร์ฟุตบอลงี้
แตกต่างนะไม่เหมือนกัน
เออ อินเตอร์
พอยืมไปใช้
ค่ะ
อันนี้เด็ดมากจริง
ก็จะมีความจริงมันก็แตกต่างไหมก็แตกต่างเช่นเพื่อนโรงเรียนอินเตอร์ก็เลิกเรียนไปไหนเฮ้ยเดินห้างกัน
อืม
เตะฟุตบอลบ้างบางครั้งก็เตะไม่บ่อย
อ่า
แบบดูแบบดูคุณหนูคุณหนูมากขึ้นสำหรับเพื่อนๆผมแต่ยกเว้นผมผมไม่ใช่
อ่าเรียกว่า ยังไม่ใช่ใช่ไหมคะก็อาจจะมีทั้งสองสไตล์อะไรอย่างนี้
ผมไม่ใช่ ใช่มีสองสไตล์ครับผม
คราวนี้ตอนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยมีวีรกรรมอะไรแสบๆบ้างไหมคะ
อืม
อุ้ย
อยู่โรงเรียนมีวีรกรรมอะไรแสบๆบ้างไหมครับก็ถามว่ามีไหมมันก็พอมีบ้าง
อืม
ก็
พอมีเยอะ
เด็กนักเรียนเด็กนักเรียนทั่วไป
อ่า
ค่ะ
ก็น่าจะเคยกันบ้างอะโดดเรียน
อ่า
อือหือ
แต่
โดดเรียน
แต่ผมกับเพื่อนๆก็เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสร้างช่องทางในการโดดเรียน
อ๋อยังไงคะ
ก็คือสมัยโรงเรียนใช่ไหมครับจะเป็นกำแพงแล้วก็มี
ขุดหลุม
ค่ะ
ลวดหนามอยู่
อือหือ
อ่าฮะ
เป็นลวดหนามเป็นเส้นๆสามเส้น
อ่าฮะ
ค่ะ
ผมกับเพื่อนๆก็ไปยืมครีมอาจารย์ในห้องคากรรมมาตัดลวดออก
ยืมนี่คือเอาไปคืนใช่ไหม
ยืมเอาไปคืนครับ
อ่าเอาไปคืนเอาไปคืน
เอาไปคืนเสร็จแล้วก็ตัดลวดตัดลวดเสร็จปั๊บก็โดดจากช่องที่เราตัดนั่นแหละ
อ่าฮะ แล้วซ่อมไหมเอาแบบมันเนียนๆซ่อมให้เป็นแบบใช้ได้อีกไหม
อ๋อไม่ซ่อมครับ
ก็
เอาเหรอ
ครั้งต่อไปจะได้โดดได้
ไว้อย่างนั้นเลย
อ๋อ
คืออาจารย์ไม่ได้รู้เลยว่าที่ให้ยืมครีมไปเนี่ย
อาจารย์ไม่รู้ครับ
เออเราเอาไปหาเรื่องโดดเรียนนะ
จนตอนนี้
รูนั้นเป็นไงบ้างคะ
เป็นโครงเหล็กขึ้นมาไม่สามารถใช้อะไรตัดได้ยกเว้น
ตัดภาพมาเป็น Kacha แล้วก็ใส่หน้ากากเหล็กอะเหมือนช่างออกเหล็กอะแล้วก็
ออกเหล็กอ่ะอ๋อ
ใช่อย่างนั้นเลยครับเป็นเหล็กหนาๆเลย
เหรอเอาเหรอ
ผม ก็ดีใจนะทำให้โรงเรียนแบบพัฒนามากขึ้น
นี่ไงคือความปลอดภัยของนักเรียนเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆจริงๆนะคะถ้าเกิดเราสามารถทำลายมันได้เนี่ยไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะ
อ๋อ นี่ถ้าไม่ได้ Kacha มาปัดไว้นะคะคือนักเรียนจะไม่ปลอดภัยจนทุกวันนี้นะ
คุณพ่อคุณแม่ต้องขอขอบคุณ Kacha มาก
เอ อ
อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
อ่ะ
นะอ่ะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่อง
อีกหนึ่งเรื่องแสบๆพออ่ะพอจบมัธยมละมาเรียนด้านนิเทศศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยรังสิตทำไมถึงเลือกเรียนเรื่องสาขาสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการคะ
เป็นอีกหนึ่งวีรกรรมแสบๆครับ ครับผม ทำไมถึงเลือกเรียนสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการใช่ไหมผมก็คือตอนแรกก่อนก่อนที่ผมจะมาเป็นอ่า เอ เอฟ
ค่ะ
ผมก็เรียนอยู่ในสาขาภาพยนตร์และวิดีทัศน์
อ่า
แล้วพอเข้าไปปั๊บแล้วผมก็ออกมาก็ได้ทำอ่าเขาเรียกว่าอะไรมีการเปลี่ยนสาขาเรียน
อ่าฮะ
ให้เขาเรียกว่าเรียนได้ง่ายขึ้นเพราะว่าบางครั้งการที่เราเรียน
เราทำงานไปด้วยเนาะถูกไหม
ใช่ครับก็คือแบบถ้าเรียนอ่าภาพยนตร์และวิดีทัศน์ต้องมีแบบออกกองถ่ายบ่อยๆ
ค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่ง
อ๋อ
ตารางมันไม่อาจจะ
เราอาจจะไม่สามารถไปออกกองถ่ายได้ตลอดเนี้ยเราก็อาจจะออกก็เลยต้องเปลี่ยนสายถูกไหมคะแล้ว
ครับผม
ก็คือตอนนี้เป็นสายอะไรนะคะ
เป็น
สื่อสาร
สื่อสารการตลาดแบบบูรณาการ
อ่า
สื่อสารการตลาดครับ
เออ
อ่าโอเค
โอเค แล้วเป็นไงคะการเรียนยากไหม
ก็ถามว่าถามว่ายากไหมก็ไม่ค่อยยากนะครับผมก็คือเขาเรียกว่ามีเพื่อนคอยช่วยเรียนด้วยเพื่อนคอย
อือหือ
อืม
แบบเขาเรียกว่าช่วยตามงานตามงานบ้านหรือบางครั้งการบ้านอะไรผมไม่เข้าใจจริงๆผมมีน้องสาวที่บ้านอยู่คอยช่วยทำการบ้านให้
ค่ะ อ่าฮะ
อุ้ยเอ้ย
ช่วยคิดช่วย
น้องที่ชื่อน้อง
เนาะ
น้องเค้กครับ
เค้ก
อ๋อช่วยทำกันบ้านด้วยเหรอคะ
ก็คือแบบบางครั้งแบบผมทำไม่ได้จริงๆอ่ะ
จริงเหรอ
อ่าฮะ เฮ้ยน้องน่ารักจังเลยอ่ะ
ตอนรับปริญญานี่ต้องให้น้องเดินรับด้วยใช่ไหม
สงสัยต้องให้น้องใส่ชุดคุยเดินไป
<laughs> ไม่ก็เรียกว่าบางทีเราอาจจะมีไอเดียมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
หรือแบบ
อ๋อ
ช่วยเหลือกันน่ารักน่ารัก
การบ้านหรืองานโปรเจกต์บางตัวที่แบบต้องใช้ไอเดียจริงๆก็ต้อง
ค่ะ
ถามจากหลายๆคนเผื่อแบบเราจะได้ปิ๊งไอเดียใหม่ๆขึ้นมาเพราะว่าถ้าเราคิดแต่ของเราอย่างเดียวเราก็จะได้แต่เขาเรียกว่าอะไรที่มันซ้ำๆเดิม
อืม ค่ะอ่าโอเคนี่ก็คือหลักการในการเรียนของน้อง
อือหือ
Kacha นะคะ
ค่ะ
คราวนี้มาพูดถึงการร้องเพลงกันบ้างดีกว่านะคะนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราได้มาเจอกันในวันนี้ใช่ไหม
ๆครับ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะเราเริ่มอยากจะร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เราเริ่มอยากจะร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่ใช่ไหมครับความจริงเรื่องร้องเพลงต้องเริ่มจากเสียงเพลงก่อนผมได้ยินเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่คุณแม่ก็มีมีเพลงที่คุณแม่แต่งให้ผมแบบเป็นเพลงกล่อมนอนแต่งให้ผมก็
อืม
โอ้น่ารักจังเลย
ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ไม่มีชื่อเพลงครับ
จริงเหรอร้องว่าอะไรคะ
ค่ะ
เอา sample นะ
ค่ะ
sample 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 นิดนึง
ขอโทษนะครับคุณแม่เอาเพลงคุณแม่มาขายอีกแล้ว
<laughs> เพลงอะไรคะ
เป็นเพลงแบบกล่อมเด็กเลยที่ร้องว่าภูเขาสูงใหญ่มีต้นไม้และมีลำธารลำธารใสเย็นเห็นปลาแหวกว่ายไปมาแค่นี้ก่อนดีกว่า
โอ้ยคุณแม่น่า
น่า
แบบ
รักมาก
คุณแม่
รัก
เลยอ่ะ
แบบแต่งแต่งแต่งจนพอผมโตขึ้นสักพักหนึ่งผมมาถามนี่แม่แต่งจริงเหรอ
เออแล้วแม่แต่งจริงไหมคะ
แม่แต่งจริง
จริงเหรอคะคือคุณแม่คิดอะไรอ่ะอ๋อ
คือแม่ หนูว่าคุณแม่เหมือนแบบอยากอยากแต่งเพลงที่เหมือนกับไม่เหมือนใครบ้างกล่อมลูกแบบไม่เหมือนใครหรือเปล่า
ๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คุณแม่ยืนเป็นคนยืนยันเองว่าคุณแม่เป็นคนแต่งเองแล้วเป็นเพลงที่ใช้กล่อมผมตอนเด็ก
อ๋อ น่าจะใช่เพราะแพมไม่เคยได้ยิน
คือบ้านนี้อินดี้จริงๆนะคะนอกเหนือจากอายุสิบเจ็ดแล้วคุณแม่ขอเปลี่ยนมาให้ใช้ชื่อคุณแม่แล้วตอนเด็กๆคุณแม่ยังมีเพลงเพลงกล่อมของตัวเองด้วย
ๆมีเพลงครับผม
แต่งเพลงของตัวเองด้วย
แล้วแล้วน้องๆแต่ละคนมีเพลงของตัวเองด้วยไหมคะ
อ๋อเปล่าครับจะใช้ เพลงนี้
เป็นเพลงรวม
ส่วนใหญ่จะเป็นอ่ะผมกับน้องชายแท้ๆของผมที่ได้ฟัง
อ่าฮะ อืมเป็นเพลงรวมของทั้งค่าย
ครับ
อือหือค่ายนี้
อ่าฮะ
ทาง
คือ My
ค่าย
ค่าย
Play
เพลงใช่
และจะเปิดให้ฟังประมาณสองทุ่มสามทุ่ม
ใช่แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยนะใช่ไหมเออ
เป็นต้นไป เออ โอ้นะคะอ่ะและเห็นบอกว่าเป็นคนที่มีความสามารถในการเล่นเครื่องดนตรีได้หลากหลาย Kacha เล่นอะไรบ้าง
ก็เริ่มจากตอนป .สี่
ค่ะ
เริ่มจากเครื่องดนตรีชิ้นแรกเลยที่ผมเล่นที่คิดว่าจริงจังน่าจะเป็นเป็นขิมครับขิมไทย
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนะขิม
ขิมเครื่องดนตรี
ขิมที่ติ๊ง
ขิม
ครับ
ติ๊งอ่ะฮะ
กำลังกำลังกำลังนึกอยู่ว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือจะเข้โอเคอันนี้ติ้ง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 
ไม่ใช่อันนั้นจะเข้ครับ ใช่ครับ
โอเคขิมทำไมอยู่ดีๆถึงได้เริ่มเรียนขิมคะ
ก็เริ่มจากเขาเรียกว่าเดินห้างสรรพสินค้าแล้วเขาจะมีโรงเรียนสอนดนตรี
อือหือ
อ่าฮะ
คุณแม่ก็จูงมือไปบอกเสียงเพราะเนาะน่า
ค่ะ
อ่าฮะ
เรียนเนาะ
อือฮึ
เรียนไหมเรียนครับ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็กลับมาคิดอีกทีให้เราเหรอวะแต่ไม่ทันละ
เออ
อ่าฮะ
ลงเรียนไปแล้ว
ลงไปแล้ว
อ่าฮะ
ก็เรียนจริงจังเลยครับผมมีไปเรียนแบบทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์แล้วก็ใช้อ่าวิชาดนตรีไทยเนี่ยแหละสอบเข้าโรงเรียนตอนมัธยมต้นก็เลยเป็นนัก
ค่ะ
อืม
ดนตรีโรงเรียนอยู่สักพักหนึ่ง
โอ้โหนี่แปลว่าเรียนได้จริงจังเลยนะ
แสดงว่า เราต้องเล่นเพราะด้วย
อือฮึ
แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนเล่นเพราะอยู่ครับ
ต้องถามแฟนคลับเล่นเพราะไหมนะ
ไม่เคยฟัง
ไม่เคยฟังจริงเหรอเฮ้ยถามหน่อยดีกว่าการเล่นขิมอะเราดูยังไงว่าคนเขาเล่นเก่งหรือเล่นไม่เก่ง
ไม่เคยฟัง
ถามว่าคนดูยังไงเขาเล่นเก่งหรือเล่นไม่เก่งใช่ไหมครับ
อืม
คนที่เล่นเก่งอะอย่างแรกเลยสำหรับผมนะเขาต้องจำโน้ตได้
อืม คือไม่ต้องดูโน้ตอะไรเลย
อือหือ
ใช่ครับอาจจะเป็นการที่แบบซ้อมมาอย่างดีเพราะแน่นอนว่าทุกๆครั้งที่เราแกะเพลงใหม่ต้องมีโน้ตมาอยู่แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณซ้อมเยอะขนาดไหนคุณฝึกอ่า
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
skill เยอะขนาดไหน
ค่ะ
ค่ะ
ถึงถ้าแบบซ้อมเยอะฝึกเยอะผมว่าก็น่าจะเรียกว่าเก่งได้แล้ว
อืมเอ๊ะแล้วต้องข้อมือดีด้วยหรือเปล่า
อือหือ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะมันแบบว่าหนักเบาไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้
ตริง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  อือหือ
โอ้โหน่าน่าดูนะอยากเห็นคชาเล่นขิมให้ฟังอ่ะ
โอ้อยากเห็นมากเลยอ่ะเพราะว่าแบบหน้าตาและทรงผมแบบแบบว่า
ในห้องแต่งตัวมาด้วยป่ะคะ
โมไม่ได้เอามาไม่ได้เอามาครับเพราะเป็นตัวใหญ่พอสมควร
เจแปนสไตล์มากเลยอ่ะ
อ๋อ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่ะรู้ว่าเล่นขิมได้แล้วเราเล่นอะไรอย่างอื่นอีกคะเนี่ย
ค่ะ
ต่อมาก็เริ่มมาเป็นดนตรีเขาเรียกดนตรีสากล
ค่ะ
ค่ะ
ผมเคยเคยต้องขอตัวก่อนว่าผมเล่นเครื่องดนตรีได้เยอะก็จริงแต่ผมไม่ได้เล่นเก่งอ่า
อือหือ
อืม
ต่อมาก็เป็นกีตาร์คลาสสิก
อ่า
อื ม
มันมีที่มาว่าทำไมถึงเล่นกีตาร์คลาสสิกได้
ทำไมคะทำไมคะ
มันคืออย่างแรกเลยคือตอนเด็กๆอีกหนึ่งเครื่องดนตรีที่อยากเล่นคือกลองชุด
อ่าโหเท่นะ
ซึ่งมันดังมาก
เท่มากเลยเห็น
เออ
ในทีวีตีกลองชุดได้
กล้ามใหญ่นะเออ
จูงมือแม่ไป
อ่าฮะ
อยากเล่นกลองชุด
อ่า
เขาก็คุยอ่าพนักงานก็คุยกับคุณแม่สักพักหนึ่งแล้วเขาก็มาบอกผมว่าผมขาสั้นไป
อืม อุ้ย
โอ
ไหนไหนคชายืดขาสิยังไงตอนนั้นน่ะเหรอ
้ย
ตอนนั้นครับเขาบอกผมตัวเล็กไปขาสั้นไปน่าจะยังแบบเรียนไม่ได้รอโตกว่านี้หน่อยไหมลองเรียนอย่างอื่นก่อนไหมกีตาร์คลาสสิกแล้วกันลองเรียนดูสิไปไปมาๆได้เรียนกีตาร์คลาสสิก
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะแล้วได้กลับไปกองไหม
ตอนนี้ก็ตีกลองได้ด้วย
อ๋อ ก็ได้กลับไปกองด้วยสรุปอืม
ครับผม ก็ไม่ว่าจะเป็นเปียโน
ค่ะ
กีตาร์คลาสสิกว่าจะเป็นเอ่อเป็นกลองผมก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็พอเล่นได้
โอ้โห
อ่าฮะ
เยอะนะเนี่ย
เป็นหลายอย่างมากเป็นแบบเป็นหนุ่มนักดนตรีอ่ะ
ถูก
ผมผมว่ามันเขาเรียกว่าอะไรครับมันรู้สึกสนุกรู้สึกผ่อนคลายเวลาที่เรา
เนาะ
อือฮึ
ได้เล่นเครื่องดนตรีพวกนี้
อ่าฮะแต่เมื่อกี้เนี่ยเราแอบถามไปใช่ไหมว่าชอบการร้องเพลงเพราะว่าคือคุณแม่ก็ร้องเพลงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ใช่ครับ
แต่ว่าตัว Kacha เองอ่ะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองร้องเพลงดีเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เริ่มรู้สึกว่าตัวเองร้องเพลงดี
เออ
เอาต้องเล่าตั้งแต่เริ่มเลยคือผมรู้สึกว่าผมชอบร้องเพลงจริงจังเมื่อตอนอ่ะน่าจะแปดเก้าขวบมั้ง
อืม
อืม
เปิดคาราโอเกะในห้อง
ค่ะ
ค่ะ
ร้องกับน้องๆทั้งสาม
อืม
เรารู้สึกว่าเราสนุกเฮ้ยเท่ถือไมค์ร้องเพลง
อ่าฮะ
ช่วงมหนึ่งปั๊บไปโรงเรียนสอนร้องเพลง
เหรอ
บอกแม่ผมอยากเรียนก็ก็ได้เข้าไปเรียนได้ไปเรียนรู้อ่าพวก
อ่าฮะ
basic ต่างๆว่าเราควรจะร้องอะไรยังไง
ค่ะ
ได้เขาเรียกว่า กระเทาะเปลือกความอายตัวเองออกให้กล้าที่จะขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีมากขึ้น
อืม
อือฮึ
ถามว่าตอนนั้นตัวเองร้องเพลงดีไหมตัวเองร้องเพลงไม่ดีแต่แบบเน้นเอาใจรักเน้นสนุกเน้นว่าอยากทำ
แล้วใจเราสู้ด้วยเนาะอ่าฮะจนในที่สุดเราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Academy Fantasia
ครับ
ซีซั่นที่ แปด แล้วยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองด้วย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ คืออยู่ดีๆเราแบบเรามาเราได้ทำความรู้จักกับ Academy Fantasia ยังไง
ผมได้ทำความรู้จักกับ Academy Fantasia ช่วงอ่า Academy Fantasia ซีซั่นหนึ่งผมไม่มีโอกาสได้ดูก็
ตั้งแต่แรกเลย
ผมไม่มีโอกาสได้ดูก็จริงแต่ผมได้ยินข่าวอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรสภาพแวดล้อมเลย
อือหือ อือหืออือหือ
มีข่าว Academy Fantasia ซีซั่นหนึ่งมาเออทำให้เราทำให้เราได้รู้ว่าอ่ามันเป็น
เฮ้ยมันแปลกใหม่ไม่เคยมีอะไรอย่างงี้
ค่ะ
รายการเรียลิตี้แหละตอนเด็กๆเรารู้ว่ามีกล้องถ่ายยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าฮะอ่าฮะ
อือฮึ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะยังเด็กอยู่ก็ร้อง
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
เพลงของเราไปวันๆ
มีน้องๆสามคนเป็นคอรัสอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
<laughs> พอสักพักหนึ่งโตขึ้นมาเราก็มีโอกาสได้ดู Academy Fantasia ซีซั่นที่สาม
ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่ผมได้ดูคือช่วงที่พี่ตุ้ย
อือฮึ
ครับผมไปเขาเรียกว่าไปไปฮ่องกงมั้ง
ค่ะ
ได้รางวัลจากรายการไปฮ่องกงทำให้เราแบบเออเราติดตามจากนั้นเราก็ติดตามมาเรื่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นซีซั่นที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ค่ะ
แล้วก็แปด
อือหือ
เออแล้วมันเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมซีซั่นที่แปดเราถึงไปสมัครล่ะ
ไปสมัครละ
ผมความจริงผมเริ่มสมัครตั้งแต่ซีซั่นที่หกครับผม
อ๋อ
ก็คือแบบคิดว่าตัวเองน่าจะแบบปีกล้าขาแข็งพอแล้วนะ
เป็นไงมั่ง
อ่าฮะ
ต้องไปลองดู
ค่ะ
อืม
ก็ไปเลยครับไปที่ขอนแก่นจำได้ภาคแรกตกรอบก่อนตัวแทนภาค
อ่าฮะ จริงเหรอแล้วแล้วยังไงคะตอนนั้น fail ไหมหรือว่า
ถามว่า fail ไหมมันก็มันก็ fail นะแต่แบบเราก็ด้วยความที่รู้ตัวเองว่าเฮ้ยเรายังไม่พร้อมยังไม่ดี
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ประมาณสิบเท่าไหร่
กระดูก อืม
ตอนนี้ผมอายุเท่าไหร่แล้วพี่
อ้าว
เมื่อกี้บอกว่ายี่สิบสอง
ผมยี่สิบสอง
อ่า
ยี่สิบสามแล้ว
ยี่สิบเอ็ดอยู่อยู่ซีซั่นแปด
อ่า
ยี่สิบ
สิบเก้า
ซีซั่นเจ็ดอ่ะสิบ
เจ็ด
น่าจะอ่าช่วงสิบเก้าต้องทำย้อนไปโอ้ย
เก้า สิบเก้า เออ
งงละงงคือตอนนั้นกระดูกยังอ่อนอยู่
ยังไม่เคยผ่านเวทีประกวดแบบนี้มาก่อน
อ่าฮะ
อืม
ครั้งแรกที่แบบเวทีใหญ่แล้วเรามาประกวดเลย
ค่ะ
อือฮึ
พอไม่ได้ปั๊บเราก็ปีเจ็ดยังมีเราก็กลับไปซ้อม
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ปีเจ็ดเป็นปีหนึ่งที่ผมได้เข้า
ค่ะ
ใกล้ฝั่งเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่แบบหวังไว้เยอะที่สุด
ได้เข้ารอบอะไรคะ
ก็คือปีเจ็ดเขาจะมีเอาเข้าอ่าบ้าน เอ เอฟ ทั้งหมดร้อยคนครับผมแล้วก็
ค่ะ เอาเป็นปีที่เยอะที่สุดใช่ไหม
ใช่เข้าร้อยคนหนึ่งอาทิตย์แล้วก็มาคัดให้เหลือคัดเรื่อยๆจากร้อยเหลือห้าสิบห้าสิบเหลือยี่สิบห้า
อ่าฮะ
อือฮึ
ผมอยู่ยี่สิบห้าคนสุดท้ายเพื่อจะคัดสิบสองคนเข้าบ้าน
ก็คือผ่านไปอีกสองด่าน
ใช่
ถ้าเปรียบเทียบการร้องเพลงก็คือรอบรองชนะเลิศ
อ๋อ
ครับ
อะไรแบบนี้ถูกไหม
อ่าฮะ
ก็คือจะให้ไปยืนคู่กันแล้วก็จะเรียกหนึ่งคนที่ได้เข้าไปในบ้านแล้วผมได้ไปยืนคู่กับน้องปออนนบซึ่งเขาเป็นแชมป์ เอ เอฟ ปีที่เจ็ด
ตึงคือเขาเรียกว่าเหมือนโดนสายแข็งอ่ะใช่ไหมมันโดนสายแข็งไป
อ๋อ
เออแล้วเป็นไงบ้างคะพอตอนนั้นคือมันเหมือนใกล้แล้วเกือบแล้วแล้วได้เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วอ่ะแล้วต้องออกอ่ะ
เราถามว่าเราเสียดายไหมเราก็เสียดายนะครับแต่ว่ามันก็หยุดไม่ได้มันมันมันเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ดีที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยมาต่อในปีแปด
กลับมาต่อกับปีแปด
แล้วพอปีแปดเออเป็นยังไง
แล้วเป็น กลับมาอย่างภาคภูมิ
ปีแปดตอนแรกเขาเขาเรียกว่ามีการสับขาหลอกก็คือแบบประกาศทุกคนผมยืนบนเวทีแล้วเขาประกาศแล้วแต่ไม่มีชื่อผมผมก็เดินลงมาเวทีกลับว่าโอ๊ยกลับบ้านแล้ว
อือฮึ
กลับไปเตะฟุตบอลอีกแน่ๆเลย
เตะฟุตบอลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก้าวกลับมานะ
สักพักหนึ่งพอเห็นป้ายบนเวทีสามป้ายที่ยังไม่ได้เปิด
ค่ะ ค่ะ
แล้วอาต้อยก็ประกาศว่ายังมีอีกสามคนที่ยังไม่ได้
อ๋อ
วีแล้วก็ประกาศเราแบบมีหวังมีลุ้นเขาก็ประกาศน้องเจมส์
อ่าฮะ
วี สิบ ไปก่อนน้องเจมส์ได้ขึ้นไปพอคนต่อมาเป็นผม
ค่ะ อืม
ดีใจน้ำตาแตกเลย
น้ำตาแตกเลยใช่ไหม
ในที่สุด
มีใครได้เห็นวันนั้นไหม
มี
มีโอ้แฟนคลับอยู่ตั้งแต่วันแรกอ่ะ
แฟนๆบอกว่าเดี๋ยวเอาภาพมาเฉลยช่วงมีช่วงน้ำตากระเด็นนะ ถือว่าเป็นคนที่แบบมีความพยายามมากเพราะพยายามมาตั้งแต่ซีซั่นหกซีซั่นเจ็ดซีซั่นแปดแล้วขอเดาได้เลยว่าถ้าวันนั้นซีซั่นแปดยังไม่ได้เข้าซีซั่นเก้า
อืมจริง
ผมก็คงจะต้องมาสมัครซีซั่นเก้าใหม่
ๆใช่ไหมคือมันคาใจไง
เออเป็นคนมีความพยายามมาก
มันเป็นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดแล้ว
อือหืออือหือ
อ่าฮะแล้วหลังจากนั้นพอเราได้เข้าไปเป็น เอ เอฟ แปด แล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าเราได้ทำในสิ่งที่เรารักมากขึ้น
ค่ะ
แบบเราจะมีงานที่แบบเราที่อยากจะทำเราได้ออกไปร้องเพลงได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายได้ได้ประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้ว่าเนี่ยคือเพลงของเรา
เก๋
นี่โอเคงั้นเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะคะ Kacha ก็จะมาประกาศให้โลกรู้ค่ะว่าเพลงของ Kacha เพราะขนาดไหน
เพราะว่า Kacha จะมาโชว์ร้องเพลงสดๆให้พวกเราดูนะคะ แล้วก็รวมถึงพูดคุยถึงเรื่องราวเส้นทางบันเทิงของ Kacha กันต่อด้วย เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่เบรกหน้าใครรอฟังเพลงจาก Kacha อยู่ห้ามพลาดค่ะ